สวัสดีสุขุสุขคนนะคะ ทุกคนมื้อนี้เฮาก็มากินนะคะ ทุกคนกินข้าวแลงนำกันนะคะ ทุกคนกับนะคะหนึ่งปลาครับลวกผักค่ะทุกคนแล้วก็มีแจ่วแจ่วปลาร้านะคะ ทุกคนปลาร้าเป็นโตนะคะ ทุกคนสวัสดีสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงกินกันแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนกินยามใดแซ่บน้ำยันบ่มีจบบ่มีเบื่อนะคะ ทุกคนใส่หอมแดงกระเทียมบักพริกแล้วก็บักเขือเทศลงไปนะคะ ทุกคนไปคั่วแบบนี้จนมันสุกเลยนะคะ ทุกคนตัดภาพมานะคะ ทุกคนมาเฮ็ดนึ่งปลาค่ะ ทุกคนหั่นตะไคร้หน่อยเดี๋ยวเราไปเด็ดมาจากข้างบ้านนะคะ ทุกคนมันบ่ทันใหญ่ก็ไปเด็ดมานะคะ ทุกคนหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอาใบมะกรูดมาฉีกแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้นะคะ ทุกคนเราจะเอาตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะยัดลงไปในท้องปลาเพื่อดับความคาวและมีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนใบตะไคร้ก็บ่ต้องทิ้งนะคะ ทุกคนมัดเป็นปมแบบนี้เพื่อจะเอาไปนึ่งในหม้อซึ้งนะคะ ทุกคนมันจะได้กลิ่นหอมนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอานะคะปลามาบั้งนะคะ เป็นเป็นปังแบบนี้นะคะสักสามบังก็พอนะคะ ทุกคนมันจังสิสุกทั่วๆกันค่ะบังไปเลยจ้าเฮ็ดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเตรียมผักกันต่อเลยนะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็ใส่แครอทลงไปแครอทที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ทุกคนอยู่ในตู้เย็นจนเดินเติบนะคะลืมแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาหั่นเพื่อจะนึ่งไปพร้อมกันจะได้แซ่บๆเนาะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะหั่นบักน้ำหน่อยนะคะ ทุกคนหรือฟักเล็กๆนะคะ ฟักน้ำเต้านั่นแหละทุกคนหั่นไปนะคะ ทุกคนใส่สองหน่วยนะคะ ทุกคนกำลังพอกินนะคะ ทุกคนเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ทุกคนปาดเอาหมองที่มันบ่เป็นตะกินนะคะ ทุกคนจักหน่อยแน่นะคะ ตกแต่งให้สวยงามได้ตามใจชอบเลยจ้า ปาดบักนาวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาจัดการนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ต่อเลยผักกวางตุ้งแบบปลอดสารพิษนะคะ ทุกคนเบิ่งจากสภาพก็สิฮู้นะคะ ทุกคนใบนี้มีแมงเจาะเต็มเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็มาจัดใส่ซึ้งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่จัดผักลงไปนะคะ ทุกคนผักชนิดไหนที่สุกช้าที่สุดนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาใส่ไปก่อนนะคะ ทุกคนส่วนผักที่สุกง่ายๆนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาขึ้นข้างบนเพื่อจะได้สุกทั่วกันนะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็เอานะคะพวกพริกกระเทียมนะคะ ทุกคนแล้วก็หอมแดงนะคะ ทุกคนเอามาโขลกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนที่เราได้คั่วไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนโขลกให้ละเอียดเลยจ้า ละเอียดดีแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอามะเขือเทศนะคะ ทุกคนใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคนใส่สากนะคะค่อยๆบี้บี้บดๆให้มันละเอียดแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่บ่ต้องตำแห้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกระเด็นใส่ตานะคะ ทุกคนค่อยๆนวดแบบนี้จ้า ลำดับต่อไปนะคะ ทุกคนเข้าสู่กระบวนการปรุงรสนะคะ ทุกคนใส่น้ำขามเปียกลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยนะคะ ทุกคนก็ใส่ผงนัวลงไปพร้อมนะคะ ทุกคนใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยจ้า ที่ขาดบ่ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับเมนูนี้ก็คือปลาร้าพันปีนะคะ ทุกคนใส่ลงไปนะคะ ทุกคนหมักไว้โดนเติบหลายปีแห้งนะคะ ทุกคนจนเป็นตอนนะคะ ทุกคนใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคนใส่น้ำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อความนัวนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่สากบีบีบดๆแบบนี้จ้าเครื่องปรุงมีซับนี่นะคะ ทุกคนง่ายๆนะคะ ทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนโรยผักชีฝรั่งนะคะ หรือผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์บ้านเฮานะคะ ทุกคนโรยไปปิดท้ายเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ทุกคนเฮ็ดแจ่วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนึ่งปลาของเฮานะคะ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เป็นตาแซ่บบักคักเลยนะคะ ทุกคนจัดใส่จานเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่น้ำลายแตกเพิ่มข้าวเหนียวไปหนึ่งห่อนะคะ ทุกคนกินกับลวกผักแซ่บๆกับกันจ้า
สวัสดีสุขุสุขคนนะคะทุกคนมื้อนี้เฮาก็มากินนะคะ ทุกคนกินข้าวแลงนำกันนะคะ ทุกคนกับนะคะหนึ่งปลาครับลวกผักค่ะทุกคนแล้วก็มีแจ่วแจ่วปลาร้านะคะ ทุกคนปลาร้าเป็นโตนะคะ ทุกคนมากับข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ ทุกคนมา กินข้าวแลงนำกันค่ะทุกคน เราจะแกะข้าวเหนียวก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ยหน่อย ข้าวแลงกับข้าวแซ่บๆนะคะ ทุกคน อืม เออข้าวเหนียวค่ะ มา แจ่วปลาแดกค่ะทุกคนแจ่วปลาร้าเป็นตัวตัวเนาะใส่ปลาร้าเป็นโตนะคะทุกคน ข้าวเหนียวซื้อมานะคะทุกคน มาบัดนี้ นึ่งปลาค่ะนึ่งปลานิลจ้ะ อืม เนื้อปลาหวานๆมาค่ะ แจ่วปลาแดก อื้อหือ นัวบักคัก อืม อืม ผักลวกมื้อนี้ก็จะมีแครอทนะคะทุกคนผักกวางตุ้งนะคะทุกคนแล้วก็ฟักอ่อนนะคะทุกคนหรือบักนามบ้านเฮาบักนามบักโตนนะคะทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ม้วนผักเข้าไปค่ะทุกคน แซ่บเป็นตะนาย เนื้อปลาหวานๆฉ่ำๆนะคน อืม อื้อหือ อืม แซ่บเป็นดุดบ่อยู่ อื้อหือ กล้วยทำยังไงจ้า จ้ำน้ำปลาแดกนะคะทุกคน เนื้อปลาหวานหวาน อืม อืม จิ้มลงไปนะคะทุกคน ผักลวก จิ้มแจ่ว อืม อืม อ่ากินกับข้าวเหนียวค่ะทุกคน อืมเนื้อปลาหวานหวาน พักเบรกกินน้ำตะข้าวค่ะทุกคนนี่เลยตัวเดิมของเรา มีเบิดขวดเราเทลงเลยมาเนี่ย เดี๋ยวสั่งมาใหม่นะจ๊ะ เทเบิดขวดโลด แล้วก็น้ำเย็นจ้ะ นี่อัลฟาคลอโรฟิลนะคะทุกคน ตัวช่วยขับล้างสารพิษนะคะทุกคนสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะคน ลดน้ำตาลในเลือดนะคะทุกคนแล้วก็ช่วยระบบผิวพรรณด้วยนะจ๊ะตัวนี้ดีบักคักเลยนะคะทุกคนกินพอมือเข่าได้ค่ะทุกคนกินวันหนึ่งช้อนตวงเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะทุกคนกินเข้าไป มา กินต่อกินต่อ เออนี่หาเนื้อปลาอยู่ทุกคน เนื้อปลานิ่นเนื้อปลานิ่น อืม แก็บด้านปลาก่อนทุกคนนี่เอาก้างออกก่อนมันจะได้กินง่ายๆค่ะ อืมเนื้อปลา อืม อืม เนื้อปลาหวานๆ อืม อืม ปลาร้านัวๆ อืม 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 มาทุกคนอีกสองคำสุดท้าย มันก็ข้าวเหนียว เหนียวจริงติดมือไปหมด อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนผู้ใดมากฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจกันนำนะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย โอ้ยอิ่มแฮง